สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน rov และกิจกรรม rov เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็คือพอกลางๆเดือนกาลีน่าก็แบบว่าเฮ้ยเราจะยังไงดีเราจะยังไงดีกับพวกนายดี เราก็เลยเอาสกิน Airi Dimension Breaker ครับผมทะลุมิติกับเมจสาวพิทักษ์โลกจ้ะกลับมาครับผม เริ่มต้นด้วย สิบเก้า คูปองนะครับ คลิกเลย โอเคครับ โอเค ก่อนไปรับชมการสุ่มแบบตึงๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ครับ นั่นคือน้องเขตนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ไอ จี ไว้เลยนะ ก็อย่าลืมไป follow น้องเขาไว้ด้วยนะครับผมก็มีสกินสวยๆเยอะนะ ไปส่องแล้วก็คือน้องเขาแบบเน้นสกินระดับท็อปนะ แต่ไม่ได้สกินเยอะ แต่ว่าเน้นแบบสวยจบนะครับผมทีเดียวจบนะครับผม มาเรามาดูกติกาของ Airi Dimension Breaker วันนี้ครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะยังไงนะครับผม แต่ว่ามันก็คือสุ่มฟรีทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นใครที่สายประหยัดอาจจะรอวันหลังๆ ก็จะดีมากนะครับผม อ่ะ นี่ผมกดสุ่มฟรีไปก่อนครับ นี่แล้วเขาบอกว่ากดตรงคลังรางวัลตรงนี้ครับ เอาเกลือมาแลกเกลือได้นะครับ วันนี้ผมเตรียมไว้ เจ็ดพันห้าร้อยสอง คูปองนะครับ ซึ่งมันควรจะต้องพอนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีขีดพลังอะไรยังไงหรือเปล่า ไม่เห็นเลยนะครับผมปกติมันจะต้องมีแบบการันตีอะไรไงเท่าไหร่ครับ มันเขียนว่า เจ็ดพันห้าร้อยสอง คูปองแล้วโทเค็นแปลว่าอะไร เดี๋ยวผมขอไปดูกิจกรรมแป๊บหนึ่งเออไปตามหามาแล้วครับ ผมไม่ไม่มีว่าแบบว่าโทเค็นแปลว่าอะไรเลยนะ เออแบบนึกว่าแบบเติมเงินแล้วได้อะไรเงี้ย ไม่มีนะครับ กิจกรรมตอนนี้คือเกือบเที่ยงนะ เวลาที่ผมอัดนะครับ ก็ไปกันเลย สิบ ครั้งก่อนครับผม รวมค่าอ๋อโอเคอ่ะอ่านกติกานิดนึงครับ หนึ่งครั้ง สิบเก้า ครับผม สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เออ ก็ประหยัดนิดนึงนะครับผม แล้วก็ ก็คือสุ่มให้ได้การ์ดนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสได้ โอ้โห ฮีโร่ถาวร เหมือน เหมือน ไอ ดี เนี้ย เหมือนฮีโร่น้อยด้วยนะครับผม โอ้ ดีเลย ดีเลยนะครับผม แล้วก็มีฮีโร่ถาวรกับสกินต่างๆ เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ เมื่อได้รับรางวัลแล้วก็มีคลังรางวัลนะ แลกรางวัลส่งเข้ากล่องจดหมายครับ โอเค แล้วก็ มันไม่มีอะไรการันตีเลยเหรอ โอกาสเฉลี่ยได้รับการ์ดทะลุมิติ หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เหรอ เอออืม อืม โห ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันจะไปเรื่อยๆหรือเปล่านะ ไป ไปลุ้นกันครับ เจ็ดพันห้าร้อยสอง นะ เดี๋ยวผมจะพยายามดูคงดูขีดนะครับผม ไป อ่า นี้ได้นะครับผม การ์ดทะลุมิติหนึ่งใบนะ โอเค ลุ้นรางวัลกันเลย ไอริเลยจบ โอ้โห ปุ่มครับ เราได้ปุ่มมาก่อน แต่ก่อนนะมันจะเป็นแบบทุกๆห้าสิบครั้งนะ เราก็คำนวณง่ายครับ แต่อันนี้คือแบบไม่นะ มันก็ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าสิบครั้งเหมือนมันถูกกว่านะ แต่คราวนี้ถ้ามันไม่การันตีเนี่ย อันนี้คือย่ำแย่นะครับผม ไป เอา เอาละ สองใบและลุ้นรางวัล ป้ายประกาศครับ ได้ปุ่มได้ป้าย เพราะฉะนั้น skin คือจบนะครับผม มันจะให้เราจบหรือเปล่า อ่า พอสามครั้งครับ ให้เรา คือผม ผมรู้สึกว่า ไอ ดี เนี้ย ของมันน้อยเว้ย ผมจะทำการส่งของไปแล้วกันนะ อ่า ผมเข้าใจว่าน้องเขามีนาคอร์แล้วนะ เท่าที่ เท่าที่ลองส่องนะครับ เครสเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ โอเค ผมจะพยายามส่ง ส่ง skin ถาวรไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ไปแลกรับรางวัล เพราะว่าจะได้แบบ เออ จะได้ของเพิ่มด้วยนะครับ คุ้ม สุ่มแบบคุ้มที่สุดนะ อันนี้คือผมแบบไปกวาดสายตาจาก ไอ ดี น้องเขามาแล้วนิดนึง ไป โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรถาวรครับ เรากดตรงแรก สามสิบ ไอเทมนะครับ แล้วก็ใช้ สามสิบ เพื่อสุ่ม สิบ ครั้งนะครับ ไปกันเลย ซึบ ไม่ได้ครับ ขอไปดูแบบขีดดิว่ามันมีอะไรการันตรงการันตีไหมวะ ไม่มีเลยนะทุกคน มันแบบไปเรื่อยๆจริงๆเหรอวะ โห เจ็ดพันห้าร้อยสอง มันคือจะไปเอาเราไปเรื่อยๆเลยเหรอ แต่ครั้งเนี้ย สิบ ครั้งมันไม่แพง แต่ว่ามันไปเรื่อยๆเหมือนไบโทชิโร่เลยเหรอ โอ้ my goodness แล้วผมก็หา มันก็ไม่มีการันตีเขียนไว้นะครับ ในกติกานะ อันที่สามก็เริ่มยากแล้ว ได้ริกเตอร์นะครับผม ไป โอเมนนี่เหมือนส่งไปแล้วนะครับ ไปอีก อือหือ เงียบจัดนะครับ เอลสุนะ นี่ผมต้องพยายามจำนะครับว่าส่งอะไรไปบ้างครับ ริกเตอร์ส่งไปตัวหนึ่งแล้วกัน เอ่อ แล้วก็มีเอลสุครับ ไป โอเค นอกนั้นเดี๋ยวใช้แรกก่อนครับ สิบครั้งครับ เอาละ เอาละ ได้การ์ดใบที่สามครับ จบเลย ไม่อยากเยอะ จบไหม โปรไฟล์ หืม เหลือท่าเต้นกับตัวไอรินะครับผม ก็ยังไง เงียบครับ เงียบครับผม ไปกันต่อ คลังรางวัลครับ เลือกสามสิบ ไปเลย อืม เงียบจ้ะ โอเค เดี๋ยว ไปธรรมดากันก่อนครับ เอาละ ใบที่สี่ โอ้โหลุ้นรางวัล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้ my goodness นะครับผม อ่า นะ ไป ได้ไหมโอ้โห มีบาวดัมหนึ่งครับ ขออนุญาตลองส่งไปก่อนนะบาวดัมนะ โอเค อ่ะ ไปสิบครั้งต่อครับ แตกเลยไหม ผมพยายามจะประหยัดให้น้องเขานะครับ อืม ได้เถอะ ถ้าได้ครั้งนี้คือ สองพัน กว่าคูปองเองนะ ไป โอ้โห โอ้โห ไปก่อน ซึบ ร้อนครับ อืม มันไม่มีขีดอะไรการันตีเลยเหรอเพื่อน ขีดข้างลงข้างล่างไม่มีเลยนะ จริงๆนะ เออ คือแปลว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ สุ่ม day one กับ day หลังๆ ก็ผมคิดว่าแทบไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่ามันคือแบบไม่มีอะไรการันตีเลยจริงๆอ่ะ นะ เออ แล้วถ้าใครแบบสุ่มแล้วกี่คูปองนะครับ ลอง ลองบอกมาหน่อยนะ เมื่อกี้ตีมี่ผมส่งไปยังวะ ไม่คุ้นเลย อืม อ่า อิฟเน็ตครับ ได้อิฟเน็ตอีกตัวหนึ่ง แต่เมื่อกี้เราน่าจะเสียตีมี่ไปแล้วนะครับ โอ้ย ตาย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  ไป โอ้ย สี่พัน โอ้โห เงียบปิ้ง เงียบแบบ ไม่มีการันตีอะไรเลยเหรอวะ โอ้ มันโหดร้ายไปนะ แล้วถ้ามันเขียนโทเค็นอย่างเงี้ย แปลว่ามันต้องมีโทเค็นไว้เล่นฟรีดิ แต่ว่าคุณไม่เอาโปรโมชั่นเติมคูปองเข้ามา มันคือยังไงวะกาลีน่า แอบโกรธเหมือนกันนะ ไป อ่า ตีมี่เมื่อกี้ส่ง โอเคอะ ชัวร์ๆครับ ส่งตีมี่ไปอีกทีนึง เล่นต่อสี่ครั้งเลย สี่ครั้งก็ไม่มาครับ ไป โอ้โห เงียบ แต่ว่าคือยังไงอ่ะ ก็ต้องเอานะครับ อืม อีกทีนึง โอ้โห ครั้งสุดท้ายออกยากจัดๆนะครับผม นี่หมดไป สามพันสี่ร้อย นะ โดยประมาณ หืม ฟรี ไม่ออกครับผม ตีมี่มาอีกแล้ว เรามีอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ส่งไปแล้ว อิฟเน็ตก็มีอยู่แล้ว ไปอีก เรียบร้อยครับ วนลูปเดิมครับ ครั้งละ ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะเฮ้ย เมื่อกี้ผมรู้สึกกดปุ๊บมีอะไร อ๋อ แวบๆนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไอ้ตรงแบบมุมไม่น่าเกี่ยว น่าจะเป็นแอนิเมชัน โหแปลว่ารอบนี้มันเอาแบบไม่มีการันตีมาจริงๆว่ะทุกคน มันเกินไปนะกาลีน่านะ เอาจริงๆ มันคือมันมัน คือของมันแพงอ่ะ เออนะครับ ควรจะต้องมีการันตีให้เขานะ โอ้โห เกิน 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 กาลีน่าบอกว่าเรียกร้องกันดีนะ จัดไปอิ่มๆไปดิ โอ้โห เงียบปิ้งครับ อาย ผมตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบเตรียมมาประมาณเนี้ยชิวนะ สรุปไม่ชิวแล้วนะ ไม่ชิวนะทุกคน ไม่ชิว โอ้ ฮึบ เชี่ยไปไกลไปแบบไกลมากนะ ฟรีเหอะ ให้น้องเขตหน่อย น้องเขต โอ้ ร้อนเหมือนกันครับ ขนาดไม่ใช่ไอดีตัวเองยังรู้สึกเลยนะ เฮ้ย มันเกินไปจริงปะเนี่ย เอาจริงนะ มันหายไป สี่พันห้าร้อย แล้วนะ เออ โอ้โห คุณ คุณเอาอะไรเยอะแยะกาลีน่า เออ ได้ไปนะครับผม Airi Dimension Breaker ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้นะครับ ที่ผมโดนไปเนี่ย น่าจะประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย นะ อันนี้บวกด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ ถ้าตรงแพ็คร้านก็คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท สี่พันเก้าร้อยหกสิบ คูปอง ผมก็มองว่ามันไม่ได้มีขีดการันตีนะ หรือว่ามันมีไงเดี๋ยวคอมเมนต์บอกหน่อย เออ นะครับ เดี๋ยวผมแบบได้พินตรงคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าใครจะเสียตังค์ สามถึงสี่พัน เนี่ย แนะนำเลยว่าต้องมีความชัวร์นะ ร้านที่คุณเติมต้องชัวร์ ถ้าชัวร์สุดก็คือร้านผม เพราะผมการันตีเองนึกออกป่ะ เออ แล้วก็ยอดเติมแบบถล่มทลายมาแล้วนะครับผม เออ เพราะฉะนั้นดูแลได้แน่นอนทุกราคานะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ยันเป็นหมื่นนะครับผม หรือคุณต้องการมากกว่าที่แพ็คร้านมีก็ทักมาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เรนจ์อยู่ที่ประมาณ เริ่มต้นเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่ะ แล้วแต่ดวงครับผม ก็ไปเรื่อยๆเลยนะ เออ เดี๋ยวขึ้นไว้สักสามแพ็คประมาณนี้ สาม สี่ ห้า แพ็คประมาณนี้นะครับ ก็ เรียนเชิญมาใช้บริการได้นะครับผม แล้วก็ไม่มีช่องไหนเดือดเท่าช่องนี้ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็แบบเหมือนแบบช่องผมเป็นแบบหนูทดลองอ่ะนึกออกป่ะ จะได้แบบไม่ต้องไปเจ็บกันเยอะ ไม่ต้องเกลือกันเยอะกล่องอะไรต่างๆ ก็ดูได้ที่ช่องผมเลยนะครับ ไปเราไป รับรางวัลทุกอันนะครับ ต้องเรามารับเลยครับของรางวัลเต็มคลังของเรา ไปดูว่าเราจะได้อะไรบ้างครับ
主人に気に入られ、賃金を
นี่
もらえるといいのだが。
โอ้โห พอแต่งเป็นแบบ Dimension Breaker ก็สวยเซ็กซี่บาดใจจริงๆครับผม อื้อหือ ตัวกิกกี้ระเบิดอีกแล้วจ้า อ้าว แล้วก็ cutscene มันไม่มีตุ้ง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 นี่เลยเหรอ โอ้ ตายตาย อ่ะ โอเค ได้ปุ่มนะ เดี๋ยวไปรีวิวทุกอย่างนะครับ ใจเย็นทีละอย่างนะ แล้วก็ แล้วที่รับ skin มาไม่ได้อะไรเลยเหรอ ฮะเพื่อน ยังไงอ่ะ มีหมดแล้วเลยเหรอ ถามจริง ต้องมาเปิดทุกอย่างครับ อันดับแรกครับผม ป้ายประกาศไอรินะ นี่ แล้วก็ปุ่มก็ต้องมาเปิดนะครับ กดดีๆนะครับผม รูปโปรไฟล์นะครับ ท่าเต้นนะครับผม ไป เราไปแต่งโปรไฟล์กันให้ฉ่ำนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นรูปโปรไฟล์นะ รูปโปรไฟล์วิงนะครับ แต่กรอบไม่วิงนะ กรอบเป็นแบบเข้มๆนะ ซึ่งผมก็ชอบแต่งเหมือนกันนะครับ ไอตัวโปรไฟล์อันเนี้ย Dimension Breaker ของ Airi นะครับ มันมินิมอลดีนะ ลองไปดูเลย นี่ มันมีความสวยแบบมินิมอลนะ เวลาเป็นโมเดลเนี่ย ก็แบบดูไม่เยอะ ไม่ล้นเกิน แล้วก็ดูแบบสวยนะ เออ แต่ว่าแบบมันไม่ค่อยมีท่าขยงขยับอะไรเยอะแยะนะครับ ก็อยู่ที่คนชอบครับ แต่ว่าแบบ เออ นะ ใครเป็นลูกค้าร้านผมก็จะเห็นว่ารูปที่แบบว่าไว้บอกบอก Open ไอ ดี นะ ผมก็ตั้งเป็นรูปนี้ไว้แล้วนะครับ เออ ซึ่งมัน มันสวยอะทุกคน เออ แต่งโปรไฟล์คือดูหรู ดูหรู เรียกว่าเธอเป็นลูกคุณหนู เธอเป็นร้านคุณนายนะครับผม อ่ะ เรามารีวิวไอริแบบคร่าวๆครับ ซึ่ง โอ้โห มันมีแบบหลาย skin มากนะทุกคน สิบห้า สิบหก skin นะ เออ โอเค เอาแบบเด่นๆ มากๆนะครับ หนึ่งก็คือระดับ Ultimate นะ เป็นซากุระฟูโบกินะครับ แล้วก็เด่นๆอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นซากุระฟูโบกิ แต่ว่าเป็น Golden Edition นะครับผม ก็เป็น Extreme นะ แล้วก็ที่แบบว่าเป็นคู่แข่งกับ Airi Dimension Breaker เลยก็คือตัวนี้เลยครับ Heavenly Striker นะครับผม แบบเวลาแบบขึ้นมาในงานโปรลีกนะ มีเสียงกรี๊ดกราดตลอดนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็นี้เป็นแบบล่าสุดของเราครับผม นั่นคือ Airi Dimension Breaker นะครับผม โอ้โห เออ มันต้องมีเพลงแบบนี้เออ แบบนี้ โอเค ใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นชุดเมดครับผม ไป เดี๋ยวเราไปแต่ง ไปดูของตกแต่งครับผม นี่ นี่ ปลดล็อกแล้วจ้ะ ป้ายสังหารนะจ๊ะ ฟึบ แหม โอเคเลย ต่อไปปุ่มครับผม ปุ่มเนี่ย ไอตรง controller เนี่ย แอบไม่สวยนะครับ แต่ว่าปุ่มที่ตีเนี่ย ได้เลยนะครับผม มีแบบว่าความกดปุ๊บดาวออกนะไอ controller เนี่ยผมว่าเฉยๆนะ สำหรับ controller นะ โอเค แต่ว่าปุ่มเนี่ยโอเคนะครับ อ่า ต่อไปครับ ท่าเต้นนะ นี่ ก็แค่ลอยตัวครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นมิติ ไดเมนชัน นะ ก็ตามนี้ไป โอเค เราไปดูกันเลยในเกมนะครับ เราไปเริ่มรีวิวตั้งแต่ถ้าเดินออกจากฐานเลยนะครับ นี่ มาถึงก็ลากแบบมี มีแบบลูกน้องครับผม นี่ เหมือนแบบไปส่ง ไปส่งของครับผม แอ โอเค นี่ตีธรรมดาครับ นี่
フィギュアの支払いは残ってるし、
มีความแบบสีสีม่วงๆนะครับ
やりたいゲームの新作は発表されるし。
ตอนที่แบบมันตีควบอย่างเงี้ยแรงมากนะ แบบ
金が足りないな。
เหมือนแบบแมวข่วนนะครับผม อ่ะ สกิลหนึ่งครับผม เป็นการปาดาวกระจายนะ เอ่อ เป็นเหมือนแบบ
お前の出番だ。
ปาลูกน้องออกไปนะ โอ้โห ผมเคยรีวิวไว้ ผมเปิดเอฟเฟกต์ไม่เต็มอ่ะ
私に仕えて正解だったね。
อันนี้คือสวยมากนะครับ เออ โอ้โห นี่ผมเปิดภาพสุดไง เออ นะครับ ก็ตามนั้น สกิลสองครับ ก็การ dash นะครับ จะเป็นสีเขียวบวกกับน้ำเงินนะครับผม
お前の出番だ。
โอ้โห สวยมาก สวยมาก
終わりだ。覚悟しろ。
แล้วก็แบบ ตอนริวโนะครับ ขอดูตอนริวโนะอีกทีนึง เป็นแบบ ไดเมนชัน แบบแตกออกมาตรงกลางนะครับ เออ คือผมเคยรีวิวไว้ไม่สวยเท่านี้นะ
覚悟しろ。
โอ้โห นี่เต็มครับ
闇へ落ちろ。
อันนี้คือถือว่าเต็มมาก คนลืมโทษที ลืม ลืมท่าวาร์ปครับผมอ่ะ อันนี้เก็บตกให้นะครับผม มากดท่าวาร์ป กดวาร์ปไปครับ นี่เราก็ตั้งเป็นร้านคาเฟ่นะครับผม แล้วก็แมวมาปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดครับผม แล้วก็เปลี่ยนชุดครับ ออกจากร้านใหม่ฟิป โอ้โห มีเสียงฟิปฟับเลยนะครับผม ไป
お会計はこちら。
นี่ ตั้งโต๊ะครับ แมวมากินครับ เอ้ย ให้แมวทะเลาะกันออกไป เฮ้ย ไม่ได้นะ อย่าทะเลาะกัน กดไปออกไปครับผม นี่ แล้วก็คลิปตรงนี้ครับ เป็นคลิปชุด
崇高なる次元の悪魔を送り込むだけだ。
คลิปแบบถือชุดน้ำชานะครับผมอ่ะ ไปดูรีวิวกันต่อเลย
お前だけを殺す必要はない。
แล้ว โอ้โห โอ้โห จังหวะตีตอนริวโนะอ่ะ เอาเรื่องนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห นี่ป้ายประกาศครับปุ่มอะไรต่างๆนานานะ
お命ちょうだい。
โอเค ก็ขายมาโดนกันได้ครับที่ร้าน Gor Or For นะ หมดทุกกิจกรรมนะครับผม ส่วนกล่อง สุ่มสามคูปองอะไรเงี้ย ไม่ต้องสุ่มครับ ผมรู้สึกว่าแบบ คือผมไม่อยากสุ่ม เพราะว่ากลัวมันได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคนไปเปิดตามนะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบติดเบสติดแกมโบติดพนันอะไรเงี้ย แบบเออนะ ก็แบบอะไรที่มันการันตีผมก็จะให้ดูว่าเออคุ้มไหมที่จะเอาอย่างงี้นะครับ แต่อะไรที่มันเสี่ยงก็ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็หาร้านเติมเกมที่ชัวร์ ก็แนะนำที่ร้าน Gor Or For ครับ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้จริงๆแล้วแหละมั้ง เออ เดี๋ยวจะเปิดเป็นเว็บไซต์นะครับผม กำลัง คุยกับผู้พัฒนาอยู่นะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
メイドカフェで働き始めた頃、
บ๊ายบาย
カトラリーは使い捨てだと思っていたんだ。